เมื่อตำรวจ FBI สหรัฐนะครับร่วมกับตำรวจออสเตรเลียบุกไล่ล่ากวาดล้างอาชญากรค้ายาด้วยการเปิดบริการแชทลับให้กับโจรเหล่านี้ได้ใช้งานกัน โอ้โหคุณผู้ชมผมมาอ่านข่าวนี้นะฮะ ผมว่าข่าวนี้เนี่ยเอาไปสร้างเป็นพล็อตหนังได้เลยนะเนื้อหาเข้มข้นดีมากสุดยอดมีการหักมุมตอนท้ายอะไรเงี้ย เป็นความร่วมมือกันนะครับระหว่างตำรวจออสเตรเลียนะครับหรือว่า AFP นะครับแล้วก็ร่วมมือกันกับ FBI สหรัฐนะครับเขาต้องการจะกวาดล้างกลุ่มอาชญากรค้ายาเสพติดนะครับซึ่ง วางแผนกันอยู่นานมากนะครับ โครงการนี้ตั้งชื่อว่าปฏิบัติการ Iron Sight นี่มีชื่อด้วยโอ้โหนี่มันพล็อตนี่มันคิดด้วย Marvel หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็คือ มันเป็นอาชญากรค้ายาเสพติดข้ามชาติที่มีความเกี่ยวข้องกันทั้งหมด 18 ประเทศด้วยกันนะฮะงานนี้ตำรวจ FBI กับตำรวจออสเตรเลียจึงต้องหาแผนดีๆที่จะแทรกซึมเข้าไป โครงการ Iron Sight เนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2018 ครับ จุดเริ่มต้นของโครงการนี้คือ ตำรวจออสเตรเลียกับ FBI เนี่ยได้ไป บุกทลายแก๊งโจรแก๊งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นบริการแชทครับ ชื่อว่า Phantom Secure ซึ่งพวกอาชญากรค้ายาเสพติดเนี่ยเขาไปใช้บริการพวกนี้ว่ามันจะเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นพิเศษ ที่จะไม่สามารถ ดักจับดักฟังได้จะเป็นโปรโตคอลลับที่ส่งหากันแล้วแชทกันเนี่ยปลอดภัยสุดๆซึ่งไอ้ Phantom Secure เนี่ย มันให้บริการอยู่ แล้วบังเอิญ FBI กับตำรวจออสเตรเลียไปจับได้พอดีในขณะที่จับได้เครื่องยังทำงานอยู่นะครับเข้ายึดจับตัวผู้ก่อการร้ายทั้งหมดแล้วก็กลับไป แล้วหัวหน้าของ FBI ก็บอกว่าเราจะไม่ปิดเครื่องนี้ ถ้าเราปิดเครื่องนี้โจรจะรู้ทันทีว่าเครื่องนี้ไปอยู่ในมือตำรวจแล้ว เราเปิดให้บริการต่อไปนะครับ ทีนี้พอเปิดให้บริการต่อไปตำรวจก็พยายามศึกษาระบบแชทนี้ว่ามันมีโครงสร้างยังไงบ้างแล้วก็หาทางที่จะถอดรหัสเอาข้อมูลออกมาดักฟังระหว่างทาง นะฮะ มาค้นพบอีกว่า มีแก๊งอาชญากรค้ายาเสพติดเนี่ย พยายามจะติดต่อเข้ามาขอซื้อโทรศัพท์เพิ่มเพราะว่าระบบนี้มันจะใช้ได้ก็คือต้องทำโทรศัพท์นี้แล้วขายให้กับพวกค้ายาพวกนี้เท่านั้น มีติดต่อมาขอซื้อเพิ่มด้วยตำรวจก็เลยบอกว่างั้นเราโครงการนี้อยู่กันยาวๆเปิดให้บริการกันเป็นปีครับ มีบริการจำหน่ายเครื่องด้วยนี่ใครอยากได้เครื่องเพิ่มสั่งไปผลิตให้ผลิตแล้วก็ส่งไปในระหว่างนั้นก็ดักฟังแล้วเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะฮะทั้ง FBI ทั้งตำรวจออสเตรเลียนะครับ พอถึงเวลาดีเดย์ ออกกระจายกำลังกันไล่จับตามแต่ละประเทศนะครับ ในออสเตรเลียจับได้ 224 ราย แล้วอีกวันหนึ่งมาจับได้อีก 526 รายนะครับ ในสหรัฐอเมริกา FBI ก็ไล่จับทั้งหมดนะครับ ได้ยึดยาเสพติดมาได้ 3.7 ตัน อาวุธ 104 ชิ้น เงินสด 44 ล้านดอลลาร์ สุดยอดมากๆนะฮะเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ทุกวันนี้ยังเปิดให้บริการอยู่ยังเผื่อไว้อยู่ว่าเผื่อจะมีแก๊งค้ายาเสพติดตัวไหนติดต่อขอซื้อมาอุปกรณ์แชทอีกเราจะได้ดักฟังมันอีกแล้วก็ไปตามจับมันอีกแต่ออกข่าวขนาดนี้นี่ผมว่าไม่น่านะ ไม่น่าล่ะน่าจะรู้กันหมดแล้ว <laughs> แหมโชว์ผลงานกันสักขนาดนี้นะครับเนื้อเรื่องดีมากเลยอ่ะคือแบบไปจับปุ๊บไปเจอบริการลับของพวกโจรแล้วก็ให้บริการต่อแล้วยังทำเครื่องไปขายพวกมันอีก <laughs> นี่ถ้าโจรรู้นะโจรที่โดนจับมันคงเจ็บใจมากนะโอ้โหเครื่องที่เราซื้อเนี่ยมันขายให้เราโดยตำรวจเลยนะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับมีใครจะเอาไปสร้างหนังไหมลองดูนะครับ
ล้ำหน้าโชว์